นี่นักเรียนตั้งใจหน่อยนะ เนาะ อ้าวทำไมอ่ะ อืมเชิญมา ห้ามฟังเพลงก็ได้เอาไป นี่ โอ้ แค่นี้ก็ไม่ได้เออเออ โอ้ยรำคาญ บาย ตกใจหมดเลย เอ้ยฉันบอกแล้วไงให้พวกแกตั้งใจเรียน อะไรวะวันนี้ นั่งเพลง ไป เจ้า เน่ น้องบันนี่เอาไปโอ้ย ไม่เป็นไรเพื่อน ก็ขอให้ น่ากินจริงๆงำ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 โอ้ยอิ่มแล้วไม่ต้องทานแล้ว อืม โอ้เอ้าอะไรเหรอ เออ ได้มีคุณครูคนใหม่แต่หน้าคล้ายมาก อืม อะไรอ่ะทำไมวันนี้ไม่มา เออฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะเพื่อน เอ้าฮะ เสียงอะไรอ่ะ ใครอ่ะ เออครูคนเดิมอ่ะ อืมแกอีกแล้วนะ ตั้งใจเรียนนะ เฮ้ย เอาไปคราวนี้ต้องเขียน ให้เวลาไม่กี่วินะอ่ะเอา เอาฉันไม่มีดินสออ่ะขอยืมดินสอหน่อยฉันก็ไม่มี อืมนักเรียนทั้งหมดได้หลับ นี่ อะอะไรอ่ะ อืมไม่ไม่ไม่ ไม่ได้เรื่อง ไปออกไปข้างนอกนักเรียนเฟรดดี้ได้ถูกทำโทษ ไม่ได้ F F อืม เราไม่น่าไม่ตั้งใจเรียนเลยนะ เออตั้งใจเรียนหน่อยถ้าแกพูดอย่างเนี้ย อืม เฟรดดี้นายดูแปลกๆไปนะ อืม เอา ฮะ อืมนักเรียนทุกคน อืม อะ อะไรวะ อืม ครูไม่ทำร้ายพวกเธอหรอก อืม นี่นะ นี่ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยังไม่จบคลิปเลยนะเอา อะไรวะ อืม อืม เย่ อืม เย่ ฉันต้องตั้งใจเรียนเอาไป พวกแกเขียนตรงนี้นะ อืมคุณครูเขียนเขียนโอเคโอเครับทราบรับทราบ เขียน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 รับทราบ เขียนบอกว่ารับทราบไงโง่อ๋อฮะ อ๋อย อืม เอออุ้ยโอ้โอ้ โอ้ เว้ย เอฟเอฟ เอออะไรวะ อืมอะไรของเขา อืม อืม ขอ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  เออ เออ เอออ่ะอ่ะ ฮะ เอ เอ เออ